สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยครูยาจะมาสอนคำนะคะคำที่ผสมด้วยสระอะเด็กๆดูนะคะสระอะ กับคำที่ผสมด้วยสระอินะคะ บางคำจะเป็นคำสองพยางค์บางคำก็จะเป็นสามพยางค์ครูยามีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะนิทานเรื่องหนูมะลิอ้าวฟังนะคะ วันอาทิตย์แม่ตื่นแต่เช้าทำอาหาร เตรียมไปทำบุญที่วัด มาลิแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย เธอสวมกระโปรง มาลิช่วยแม่ถือตะกร้าใส่อาหารไปวัด ที่วัดนะคะมาลิเห็นประชาชนไปทำบุญตักบาตร มาลิเห็นพระสงฆ์เคาะระฆังเพื่อบอกเวลา ทุกคนไปทำบุญตักบาตรด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เด็กๆฟังนิทานจากครูยาแล้วนะคะตอบคำถามจากเรื่องที่ฟังให้ได้ด้วยค่ะ คำถามที่หนึ่งมาลิแต่งตัวอย่างไรคะเด็กๆอ้าว มีเด็กตอบมานะคะว่าสุภาพเรียบร้อยเก่งมากเยี่ยมเลยค่ะ มาลิสวมกระโปรงหรือกางเกงคะ ค่ะกระโปรงค่ะเก่งมาก มาลิช่วยแม่ถืออะไรคะ ตะกร้า มาลิเห็นใครไปทำบุญที่วัดคะ ประชาชนมากมายเลยใช่ไหมคะอ่ามาลิเห็นใครทำอะไรที่วัด อ๋อมีเด็กบอกว่าพระสงฆ์ตีระฆังนะคะ คำที่เด็กๆตอบมานะคะ ดูนะคะคำว่าระฆัง เอาอ่านตามครูยาค่ะรออะระคออะงอคังระฆังเป็นคำสองพยางค์ค่ะเด็กๆระฆังก็คือสิ่งที่ตีนะคะ และเกิดเสียงดังเพื่อให้สัญญาณนะคะถ้าเกิดที่วัดแต่นี่คือระฆังที่ สั่น กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่าก็เป็นระฆังเหมือนกัน ต่อไป คำว่าตะกร้านะคะตะกร้าถ้าเกิดว่า มะลิไปวัดถือตะกร้าแบบนี้ก็ได้ตะกร้ามีหลาย คำนะคะเอาตะกร้าแบบนี้เป็นไงคะใส่เสื้อผ้า อ่านตามค่ะตะกร้าตออะตะกอรออากราไม่ถูกกล้า คำนี้อ่านว่าตะกร้า เอาดูค่ะ คำว่าพระสงฆ์เป็นพระในพระพุทธศาสนาเด็กๆดูนะคะอ่านตามค่ะคำจากภาพไปเลยพระสงฆ์ กระโปรงเป็นเครื่องแต่งกายของ ผู้หญิงค่ะกรอะกระปรโองอโปรงกระโปรง คนเยอะแยะนะคะนี่ไง ประชาชนนะคะเด็กๆดูนะคะปรอะประชออาชาชอโอนอชนประชาชนก็หมายถึงคนจำนวนมากค่ะ อ่าเมื่อกี้นะคะอ่านตามอีกครั้งหนึ่งประชาชนเป็นคำสามพยางค์ กระโปรง สองพยางค์ พระสงฆ์เป็นคำสองพยางค์ ตะกร้า ระฆังนะคะเด็กๆคะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะอ่านออกเสียงอะ ต่อไปเรามาดูคำที่ผสมด้วยสระอิ จะวางอยู่บนพยัญชนะค่ะพูดตามครูยาค่ะสระอิ อ่านะคะสระอิมีคำอะไรบ้าง มีคำว่าดินสอ ดินสอเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการขีดเขียนนะคะ เดี๋ยวครูยาให้ดูภาพค่ะเด็กๆอ่าดู ดินสอดออินอดินสออสอดินสอ นะคะ อ่าคำว่าดินดออินอดินนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะคำนี้ อ่า คำว่าดินสอ ครูยาทายปัญหาดีกว่า อ่าเด็กเพศใดหนอ ชอบนุ่งกระโปรงเด็กๆคะใครชอบนุ่งกระโปรงคะ อ๋อไม่ใช่เด็กผู้ชายค่ะ คำตอบคือเด็กหญิงคำนี้นะคะดอเอกอเด็กหอยออิงอหญิงเด็กหญิงงองูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะอ่าอ่านอีกครั้งค่ะเด็กหญิง ต่อไป วิชาอะไรใช้บวกลบคูณหารคะเด็กๆอ่ามีคนตอบค่ะเลขคณิตดูค่ะบวกลบคูณหารนะคะอ่านค่ะเลขคณิต เลขคณิตออกเสียงสามครั้งสามพยางค์ค่ะ อ่า ฉันใช้เดินทางเล่นกลางท้องฟ้าใช้คำว่าเล่นนะคะไม่ใช่เล่นนะคะเล่นก็คือไป คำตอบคือเครื่องบิน เด็กๆดูนะคะ เล่นอยู่กลางท้องฟ้านะคะคำนี้อ่านว่าเครื่องบินสระอิอยู่บนบอใบไม้ใช่ไหมบออินอบินคำนี้อ่านว่าบิน เครื่องบินนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆเครื่องบิน เลขคณิต เด็กหญิง ดินสอนะคะ อ้าวเมื่อกี้อ่านเป็นคำที่ผสมด้วยสระอินะคะสระอิ งานของเด็กๆวันนี้ในพัฒนาภาษาไทย เล่มที่หกนะคะดูนะคะเล่มนี้นะคะ เด็กๆดู อ่าเด็กๆดูนะคะหน้าที่สามนะคะเขียนคำตามแบบและหัดอ่านนะคะ ส่วนหน้าที่สี่ก็เหมือนกันเขียนคำว่าดินสอเด็กหญิงเครื่องบิน เลขคณิตนะคะสี่คำเขียนคำตามแบบและหัดอ่านนะคะเด็กๆจะระบายสีภาพบ้างก็ได้หรือจะไม่ระบายก็ได้นะคะอย่าลืมสั่งงานครูยาในไลน์กลุ่มห้องค่ะครูยาฝากงานเด็กๆด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ